สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจกสูตรวิธีทำตัวแป้งครองแครงอัญชันแบบง่ายๆ บอกละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทางการสร้างอาชีพ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมทำในส่วนของแป้งมันสีขาวกันก่อนค่ะ อันดับแรกเราก็จะตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดไฟใช้เป็นไฟแรงนะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ พอต้มมาจนน้ำร้อนเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็นำไปผสมแป้งมันที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำร้อนจัดลงไปผสม ในขั้นตอนนี้ถ้าใครที่ยังทำไม่ชำนาญนะคะ แนะนำให้ทยอยลงไปผสมนะ ส่วนของเราก็ทำจนชำนาญแล้วค่ะ ก็จะใส่ลงไปผสมแบบนี้หมดเลยนะ เสร็จแล้วก็จะคนผสมแป้งโดยการใช้ไม้พายนะคะ ในการคนผสมค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้ลักษณะแป้งยังมีความร้อนอยู่นะ เราก็จะใช้ไม้พายในการคนผสมก่อนค่ะ พอใช้ไม้พายคนผสมแป้งมาจนเข้ากันดีแบบนี้แล้ว เราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นมือนวดค่ะ ส่วนในขั้นตอนการผสมแป้งมันนะคะ จะต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นในการผสมแป้งนะ อย่าใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา หรือน้ำเย็นจัดผสมเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งของเราไม่จับตัวกันนะ พอแป้งเริ่มอุ่นเริ่มที่จะใช้มือนวดได้ เราก็จะใช้เป็นมือนะคะ ในการนวดผสมไปจนกว่าแป้งของเราจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีค่ะพอนวดแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ส่วนในขั้นตอนการพักแป้งก็แนะนำให้หาภาชนะมาปิดไว้ด้วยนะ เพื่อกันตัวแป้งของเราแห้งค่ะ ในระหว่างที่พักแป้งให้ครบเวลา เราก็จะมาทำในส่วนของแป้งดอกอัญชันกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป จากนั้นใส่ใบเตย ก็ใส่ลงไปสองใบนะ เสร็จแล้วใส่เป็นดอกอัญชันสดค่ะ หรือใครมีอัญชันแห้งก็ใส่ลงไปได้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดไฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็ต้มไปจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา ในขั้นตอนนี้ก็ให้เรากดตัวดอกอัญชันลงไปให้จมน้ำด้วยนะคะ พอต้มมาได้สักพักน้ำต้มดอกอัญชันก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะกดผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าตัวน้ำอัญชันจะออกมาดีค่ะ พอเราต้มมาได้สักพักน้ำดอกอัญชันก็ออกมาดีแล้วนะคะ ก็สีเข้มได้ตามต้องการแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊ส พอปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนสีน้ำดอกอัญชันให้เป็นสีม่วง โดยการผสมน้ำมะนาวค่ะ ในขั้นตอนการผสมน้ำมะนาวก็อย่าใส่ลงไปเยอะนะ เพราะจะทำให้มีลักษณะเปรี้ยวค่ะ พอใส่น้ำมะนาวลงไปเสร็จก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้น้ำดอกอัญชันก็เป็นสีม่วงเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนใครที่ไม่ชอบสีม่วงก็ไม่ต้องใส่น้ำมะนาวลงไปนะ ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำดอกอัญชันไปผสมกับแป้งมันที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลาง จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำดอกอัญชันนะคะ มาเทผ่านกระชอนตาถี่แบบนี้ เพื่อจะได้กรองเศษฝุ่นแล้วก็เศษดอกอัญชันค่ะ ส่วนในขั้นตอนการผสมแป้งมันนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำร้อนจัดเท่านั้นในการผสมนะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้พายค่ะในการคนผสมแป้งไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่ร้อน เรายังใช้มือนวดไม่ได้ค่ะ ในส่วนของน้ำต้มดอกอัญชันนะคะสำหรับท่านไหนที่ทำใหม่ยังไม่ชำนาญนะ แนะนำให้ทยอยผสมค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเราใส่ลงไปเยอะทีเดียว จะทำให้แป้งของเรามีลักษณะที่เหลวนะ ส่วนของเราก็ทำจนชำนาญแล้วค่ะ ก็จะใส่ลงไปหมดเลยนะ พอแป้งเริ่มอุ่นเริ่มที่จะใช้มือนวดได้ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดค่ะ ในขั้นตอนการนวดแป้งก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมน้ำร้อนลงไปผสมได้ค่ะ หรือถ้าตัวแป้งเหลวเกินไปก็สามารถทยอยเติมแป้งมันลงไปผสมได้เช่นกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะนวดผสมไปจนกว่าแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลย ตัวแป้งที่ใช้ได้ก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยนะคะ พอนวดแป้งเสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ก็หาภาชนะมาปิดไว้ด้วยนะ กันตัวแป้งแห้งค่ะ ตอนนี้แป้งสีขาวเราก็พักครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งสีขาวมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะนำแป้งไปขึ้นรูป เราก็จะนำแป้งออกมานวดก่อนนะ เพื่อให้แป้งคลายตัวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งมันมาโรยบางๆที่ภาชนะก่อนนะคะ เพื่อกันตัวแป้งติดภาชนะค่ะ ส่วนแป้งที่ใช้โรยถาดนะคะ เราก็ใช้เป็นแป้งมันค่ะ ส่วนในขั้นตอนการทำตัวแป้งครองแครงก็ไม่ยากนะคะ ในวันนี้เราก็จะใช้ไม้พายค่ะในการตัดแบ่งชิ้นแป้งนะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราตัดแบ่งชิ้นขนาดตามต้องการค่ะ โดยในขั้นตอนนี้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาปั้นแป้งหรือว่าขึงแป้งค่ะ ก็ให้เราตัดแบ่งชิ้นแป้งได้ขนาดตามต้องการได้เลย ส่วนขนาดของชิ้นแป้งก็ให้ตัดได้ตามต้องการเลยนะคะ ใครที่ชอบชิ้นเล็กใหญ่ก็ให้ปั้นได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนของเราก็จะเอาชิ้นเล็กประมาณนี้ค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้ทำชิ้นใหญ่นะ เพราะเวลาทานจะทานยากค่ะ ส่วนในขั้นตอนการปั้นรูปทรงแป้งนะคะ จะปั้นให้เป็นทรงกลมหรือว่าทรงรีก็ได้ค่ะ ขอให้เราได้ขึ้นรูปง่ายก็พอนะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะปั้นแป้งให้เสร็จค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นแป้งสีขาวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งสีม่วงออกมาปั้นต่อกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำแป้งออกมานวดด้านนอกก่อน เพื่อให้แป้งของเราได้คลายตัวค่ะ พอนวดแป้งเสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมาตัดแบ่งชิ้นกันเลยค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นก็ให้ตัดได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนของเราก็จะเน้นชิ้นเล็กไว้ค่ะ เวลาทานจะได้ทานง่าย ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าแป้งครองแครงติดมือก็สามารถใช้แป้งมันทาที่ถุงมือได้นะคะ พอตัดแบ่งชิ้นแป้งเสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมาปั้นแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราค่อยจะมาขึ้นรูปแป้งทีเดียวเลยนะ พอปั้นแป้งเสร็จเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นรูปแป้งแนะนำให้โรยแป้งมันบางๆที่พิมพ์ก่อนนะ เพื่อกันแป้งคลองแคลงติดพิมพ์ค่ะ ขั้นตอนการกดแป้งก็ไม่ยากนะคะ หยิบก้อนแป้งขึ้นมาจากนั้นก็นำกดลงไปที่พิมพ์ แล้วก็ดันไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ก็ดูตามได้เลยนะ ในขั้นตอนการกดตัวแป้ง ถ้าตัวแป้งของเราใช้ได้นะคะ ก็จะทำง่ายค่ะ ถ้าตัวแป้งของเรากดไปแล้วแตกก็แสดงว่าแป้งของเราใช้ไม่ได้นะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีทำครองแครงอัญชัน สูตรนี้เราบอกละเอียดมากเลยนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่าย ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับท่านไหนที่ทำแล้วนะคะ ทานไม่หมดก็แนะนำให้เก็บใส่ถุงร้อน หรือภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิทค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานหนึ่งเดือนค่ะ แต่ถ้าเก็บไว้ในช่องฟิตนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ